ตอนนั้น
อืมโอ้เลย
ไอตอนที่ไงที่โจให้เป็น
murder ในตำนานอ่ะ
murder ไวๆอ่ะ
อ๋อ ลูก GM
ตั้งแต่โคนมันยูทูบเบอร์
ยศนั้นอะ ยศนั้นยศลูก GM
โหดกว่าโหดกว่านี้อีก
ไอ้อะไรก็เป็น โคโอเนอร์อะ
อืม
เฮ้ย สีเหลืองมันเถื่อนจังวะ
ไอ้สีเหลืองเข้มมาก
ทำไมอ่ะ
ดูดิ skin เหมือนกันสองตัว
มันแถบดูหน้ามัน
อืม
แสดงว่ามาด้วยกัน
สกินนะบัง
ขึ้นต้นชื่อด้วยเหมือนกันด้วยนะ
เนี่ยบอกให้ไปทำ
ใครต่อกลางครับ ไม่มี มี
มีคำถามมันฉีดสเปรย์ยังไงอะแบงค์
คลิกขวา
เห็นในเฟรมปะ
แต่เราต้องเลือกมาด้วยนะ
อ้าวเหรอ
เอ้าแล้วต่อบอกตังตัวเองโอ้โห
ไม่ถ้าไม่เลือกมันก็จะเป็นไฮพิกเซล
เนี่ยโฟเนี่ยไอเทมเฟรมตรงเนี้ย
เฮ้ยน้ำเงินถึก
ขวาก็จะกัน
เหลืองถึงเพชรเราละ
เดี๋ยวฟังก่อน น้ำเงินไม่ได้กันส่วนแดงเอ๊ะแดงไม่ได้กันสักสีไม่ได้กันอีกสีนึงกันอยู่
โอเคไม่ได้การใช่ไหม
โจน้ำเงิน
ไม่ต้องพูดพูดทำไม
ไม่กันกัน
ไปโจ แฟงอยากได้2 emerald
ลาก่อนบ้านสุดแสนที่รักบ้านสุดแสนที่รัก อือหือเกือบได้ละ
ยอด
คนละเตียงแล้ว
อยากเป็นหลัก
อืมคนละเตียงเลยไหม
นอนมาแล้ว
อือหือ tower
อีกคน นึงเป็นซัพพลายเออร์ กันบ้าน
แบงค์ขอทองอีกสัก3 อันดิ
มาน้ำเงิน
เอาไป
จะไปบ้านเราเหรอจะไปบ้านเราเหรอ
เอาไปจีเอาเหลือแค่สี่
แดงแตกแดงแตก
เฮ้ยช่วยหน่อยตรงกลาง
แดงแตกแดงแตก
บ้านเราไม่ให้ของ
เฮ้ยมันเหลือตัวฉกาจแล้วเนี่ย
ไป
เหลือเนี่ย
เหลือต้นสกาดอะ สักครู่เดียวนะ
อือหือดูมันต่อ
เฮ้ยเขาจะต่อ
ต่อจะเป็นพาราโบลาเลยมั้งเนี่ย เฮ้ยใครมา
น้ำเงินจะมาบ้านกูเตรียมกันน้ำเงินด้วย แต่เขากันหน้าฐานให้ถ้าสมมติว่ากันไม่รอด
เฮ้ยเด็ดบักโบม
ไอ้แปงระวังข้างๆบ้านด้วยนะมันจะต่อมาแปงกันไปแปงกันไป
เฮ้ย ไม่ได้แอบตุรอ
เอาเลยบูม
ไปอะไรอ่ะ
ไปอะไรเขาเนี่ยแหละ
เอาเหรอ
ไม่ต้องห่วงอาการนี้เป็นได้ทุกคนครับ
บอกไม่ได้
เฮ้ย
อื
มันอยู่ตรงกลาง
ม เฮ้ยไปแดงกันเพื่อน อ้าวดีเฮ้ยเหลืองมาเหลืองมา
มันต่อมาทำเพชรเรา เอ้ย
อึ๊บ
มันต้องหนีแล้ว
เฮ้ยถอยทันถอยทันข้างแม่ง เฮ้ยแป้งรอก่อน
ใช้คำสั่ง 16 16
แป้งรอด้วย
ไม่
อ้าว
อาโจมา
เฮ้ยการฐานให้ดีๆหน่อยเขาจะได้ต่อไป
หน้าที่โจละ
เฮ้ยเราไม่มีเคลียร์เฮ้ย
diamond หา
ช่างแม่งบุกเลย
โจเปิด
บุกเลยอย่าไปกลัว
โอ้บ้านก็ไม่มีใครกัน
แดงโจข้างหลังไปเนี่ย
เอื้อ แหลก แหลก
แดงไปแล้วแดงเอาแดงไม่ใช่แดง
จะตีเหลืองหรือจะตีแดงก่อนดี
เฮ้ย กูเหลืองเฮ้ยใครก็ได้กันบ้านให้มันดีกว่านี้ได้บ้างไม่อยากต่อไป diamond เลย เดี๋ยว
<laughs> เอาอย่างเงี้ยแหละ
ทำอย่างนี้ก็รู้เลยนะ ไม่มีใครกันเพิ่มแน่นอน แดงหมดบ้าน
เฮ้ย เอ้ยฟูไทยแลนด์สวยงาม
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ตีกูแล้วนะอ้าวอยากตีอ่ะได้
อ้าวอยากบวกก็ไม่บอก
Invisible นี่ใช้กี่ตลอด
สอง แต่แนะนำให้เอาไปคู่กับจะ
อ้า
เอา
ไปแล้ว
หมูไม่รอกันเลย เอารับส่ง
คุณละตีกัน
หลัง
<laughs> ส่งไปส่งกลับอย่างฮา
ของคุณสำหรับการ
ผลักมันลงไป
แม่งจับไม่ได้
ลงไป
กูด้วย
วันเล่เลย
ลาก่อน
หลังเข้าอีกหนึ่งหลังเข้าอีกหนึ่งโจ้
ได้เลย
ช่วยก่อน
ขอโทษ
อ่า
ขอโทษ เย่จบละ
จบแล้ว
เย่ จบแล้ว